เยทีกับชา เยที ไปดูดิไปคืออะไร ชม ครับนี่ก็ เข้าที่พักโรงแรมแล้ว เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวเมืองโบราณแชงกรีล่ากัน ซึ่งนัดทีม นัดทีมไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยว ทีมเรา ปาตานอยู่นู่นปาตานนี่ทีมเรา เดี๋ยวไปแชงกรีล่าเพราะว่าตอนนี้
ไอเอ่อน้ำที่นี่นะคะก็คือจะไม่ถึงหนึ่งร้อยองศา
อย่างบอกว่า อุณหภูมิประมาณสามองศา
ก็จะคืออยู่ที่แปดสิบเวลาหุงข้าวหุงข้าวก็จะอยู่แปดสิบ
นะครับสามองศาถึงหกหนาวมาก เย็นเจี๊ยบเลย ยังใส่ต้องแพ็คอย่างดีนะดูปาตาน ปาตานแพ็คเนี่ยปาตานนะ
พี่โย อันนี้มันลดลงสั่งอีกได้ปะ
ปาตานแพ็คมากเลยอ่ะพอๆกับพี่เดชเลยพี่เดชก็แพ็คขนาดนี้ครับ แล้วมีถุงมือมาด้วยเตรียมถุงมือมาแล้วนะครับ อันนี้น้องน้องอันนี้คนสวัสดีครับนี่เดี๋ยวไปผจญภัยด้วยกันครับไปผจญความหนาว ครับ เดี๋ยวไปเจอกันไปดูเมืองแชงกรีล่านะครับ ไม่รู้จะมีแรงเดินถึงหนึ่งร้อยห้าสิบขั้นหรือเปล่าไปหมุนวงล้อนะครับเดี๋ยวดูกัน โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ
เราสวดมนต์หนึ่งพันห้าร้อยจบ
ครับ
นะคะ โอเค
บอกเลย
นะคะเดี๋ยวทุกท่านพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะจ๊ะเชิญค่ะ
เดี๋ยวเราจะไปหมุนระฆังทองกันนะบอกหมุนหมุนสามครั้งเท่ากับเท่าไหร่นะ
หนึ่งพันห้าร้อยจบ
หนึ่งพันห้าร้อยจบในการสวดมนต์นะครับโอ้โห แต่ไม่รู้จะมีแรงเดินขึ้นหรือเปล่านะไอแรงหมุนไม่เท่าไหร่แรงขึ้น ครับเดี๋ยวไปเจอกันนะครับ ไป ไปจนภัยมา ป้าตาลครับ แพ็คเต็มเลย ตรงไหนจ้าอ่านำเลยครับนำเลยนี่ครับ นี่เป็นช่วงคืนนะครับ ไฟก็อาจจะน้อยนิดนึง ใช้ Insta สามหกศูนย์ S Pro ดูนะครับว่า คืนนี้มันจะชัดแค่ไหน นี่ครับนี่ทีมของเรา
พรุ่งนี้เช้าห้องอาหารตึกนี้นะคะเดินไปจะเจอลิฟต์กดชั้นสองห้องอาหาร
เขาบอกว่าเป็นเมืองเป็นโรงแรมที่
ตึกนี้ค่ะแต่เนี่ยตรงข้างหน้าเนี้ยค่ะตรงไฟไฟเห็นไหมคะห้องลิฟต์จะอยู่ทางด้านขวา
สร้างคล้ายๆกับ เอ่อทิเบตนะครับ
อ่า
สวยมาก
โอเคค่ะทุกท่านเดี๋ยวเชิญเลยนะคะ
ต้องดูกลางวันนะแต่กลางคืนนี่ก็สวยมัน
เดินช้าๆ
อันนี้กลางคืนกลางคืนจะเป็นโรงแรมเรานะครับ เหมือนทิเบตเลยอะ
ได้หมดทางนี้ก็ได้มั้ง
กลางคืน
ไม่เอาบันไดออกนี้ข้างนอก
เดี๋ยวเนี้ย ไป ไปเราเดินไปกันครับ เพราะว่าไอ้เมืองโบราณ เมืองโบราณแชงกรีล่าเนี่ยมันไม่ไกลจากที่พักเรา เดินนิดเดียวครับ เมื่อกี้เราผ่านมาเห็นแล้ว เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เดินไม่เดินไม่ไกล แต่เดินขึ้นบันไดร้อยห้าสิบขั้น และหมุนอีกสามรอบ ตั้งใจจะมาหมุนวงล้อเลย แต่ไม่รู้จะมีแรงเดินขึ้นหรือเปล่านะครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปเจอกันที่หน้า ทางเข้า เมืองโบราณแชงกรีล่าแล้วกัน โอเค เดี๋ยวเจอกันครับ
มันก็เดินไปพักไปเรื่อยๆเลยอย่างเงี้ยค่ะ
ครับตอนนี้เราออกจากโรงแรมแล้ว
เหนื่อยก็พักเพราะว่าตรงนี้มันร้อน
เดินไป ที่เมืองโบราณแชงกรีล่าไม่ไกลครับเนี่ยตรงนี้ถึงแล้วนิดเดียว
หมายถึง วัดระฆังใช่ไหมคะ อยู่ข้างบนสุดเลยค่ะ
เป็นวัดระฆังเออบอกวัดระฆังคล้ายๆกับ ทิเบตนะครับเป็นเป็นทิเบตเลยไม่ใช่คล้ายอ่ะเป็นเหมือนเหมือนทิเบตเลยอ่ะนี่ครับ
เอาออกซิเจนไปให้เต็มก่อน ใช้ไปเลยค่ะ ไม่ต้องกลัวว่าว่าจะเปลือง save แรงเอาไว้
โอ้แต่อากาศอากาศเย็นมากคุณผู้ชม
มีท่านใดอยากจะทานเนื้อจามารีนะคะ
เย็นจริง ร้านนี้เหรอ
ใกล้ๆวัดมีเนื้อจามารีขายเราเราทานมันก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยไปขึ้นกันวันที่สี่นะคะไปนั่งกันวันที่สี่
อืมนะเขาบอกว่าในบริเวณ เมืองเก่าแชงกรีล่ามีเนื้อชำมะลีขายด้วยนะครับ และนี่เห็นไกลๆข้างด้านหน้านะครับ ที่เป็นสูงๆแหลมๆนั่นคือสัญลักษณ์ของเมืองโบราณแชงกรีล่าถ้าอยู่ตรงนี้แล้วถือว่า เราได้มาถึงเมืองแชงกรีล่าเรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชม อ่ะนี่แล้วถึงแล้ว ปากทางเข้า ซึ่งไม่ไกลจากโรงแรมประมาณ ห้าสิบเมตรห้าสิบเก้าประมาณนั้นนะครับ ปากทางเข้าเมืองโบราณ แชงกรีล่า สวยงามข้างหน้าก็สวยนะครับ ลองไปดูข้างในความอลังการของมันนะครับ เห็นไหมคุณผู้ชมนี่สวยไหมอ่ะ เห็นไหมครับ สวยงาม โอ้นี่ปากทางเข้ามันมีมีชมรีด้วย อืม มีให้เช่าชุดแต่งตัวชุดแต่งหน้าแล้วก็มี คนตามในการถ่ายรูปอะไรบอกว่า ประมาณ สองพันห้าร้อยครับตีเป็นเงินบาทไทยนะครับ เนี่ยนะ ชมรี นี่ให้ดูชมรีนะครับเนี่ย
ถ้าจะอยากถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวด้านหน้านี้ช่วยถ่ายให้นะคะก็เดี๋ยวค่ะ
นี่คุณผู้ชม อันนี้ทางเข้าเมืองโบราณแชงกรีล่าสวยงามมากใหญ่มากอลังการ
เดินนำหน้าไปได้เลยนะคะ
นะ
พี่หยกรออยู่ด้านหน้านะคะ
ข้างในโหเป็นร้านค้า เนี่ยทีมเราก็มีการถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระทึกนะครับ ข้างนอกก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่ข้างในน่าอลังการมาก บอกเลย
เรียบร้อยค่ะ เดินหน้าไปได้เลยนะคะ
นะครับ นี่เราเข้าผ่าน ประตูทางเข้าเมืองโบราณตาอ่าเมืองโบราณแชงกรีล่ามาแล้ว อันนี้อามีโมมีข่าวเลย เหยียบใส่ได้ไหม <laughs> เหยียบใส่
ใส่ก็โดน
<laughs> ครับ อืม
แหมระวังรถ
นี่ครับเมืองโบราณแชงกรีล่าก็เหมือนกับเมืองทั่วๆไปฮะแต่มันจะมีให้เช่าชุด เป็นชุดชนเผ่า อันนี้ชนเผ่าของทิเบต
อ่าของมิ้นแต่ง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 ร้านค่ะ
เป็นเผ่าของเตมูจินใช่ไหมฮะ
อ่าชนเผ่าทิเบตค่ะทิเบต
ทิเบต เนี่ยชนเผ่าทิเบตนะครับ โอเค ถ้ามีคนถ่ายให้ด้วยมันเท่าไหร่นะสามพันห้าหรือสองพันห้า นี่ มีเช่าแต่งหน้าเช่าชุด เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในนะไปไปที่วัดระฆังทองเพื่อไปหมุนวงล้อ วงล้อศักดิ์สิทธิ์ของทิเบตก่อนนะครับ ประตานช้อปปิ้งประตานปิดจมูก นะครับท่านผู้ชม ทีม ทีมเราแวะหาซื้อถุงมือกับ หมวกไหมพรมครับเพราะว่าที่นี่มันอากาศเย็นเย็นจริงๆนี่เรากำลังหาแพ็คกันอยู่นะครับ
แต่เนี่ยเป็นเอสกิโมเลยเนี่ย
แต่ราคาไม่แพง ครับ
เป็นเอสกิโมเลย
เมื่อกี้ต่อได้ราคาห้าสิบหยวน เมื่อกี้มันเท่าไหร่ ห้า
อันนี้เขาคิดกันเท่าไหร่
ห้าสิบหยวนเอง
ก็เท่าเราไง
เออ
อ่า
กลางวันที่เราซื้ออะเท่ากับที่ห้องน้ำเลยนะ
กลางวันหนูก็ซื้อห้าสิบใช่ค่ะ เนี่ย
อืม สวยครับสวยสวยสวย เนี่ย อันนี้จะเป็นวัดลามะก็จะเป็นพวกนี้ครับ เขาเรียกเป็นอะไรที่สวดมนต์ของชาวทิเบต เดี๋ยวไปดูข้างในครับมันก็มี มีการเต้น ตามเพลงด้วยเราเห็นแล้วแวบๆแต่ยังไม่ได้ไปทีมเราดูเสื้อนี้อยู่ ไปดูข้างหน้าไหมครับกำลังเต้นกันอยู่อ่ะ อ่า อืมอืม เห็นไหมผู้ชม ค่ำคืนนี้อีกนานครับ เพราะว่าเมืองแชงกรีล่าเรา ที่พักเราอยู่ติดโรงแรมด้วยสบายมากเลยไม่ต้องกลัวเดินออกมานิดเดียวก็ถึงโรงแรมแล้ว
ค่ะ
มาดูนะข้างหน้าเขามีเต้นนะข้างหน้า
ระวังลื่น
เออ ไปครับเดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับเขาเต้นอะไร โอ้จบพอดีเลยผู้ชม เมื่อกี้เขากำลังเต้น เราเคยเห็นเขาเต้นเนี่ย
จบพอดี
จบพอดีเลยอดดูเลยอ่ะ โอ้แย่เลย เดี๋ยวไม่รู้ว่ามีน่าจะมีอีกน่าจะมีอีก นะครับน่าจะมีเต้นอีกเดี๋ยวรอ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 เพลงรอเพลงอ่ะเรียกเรียกรวมเรียกรวมแล้ว รวมเปล่า อ๋อหมดแล้วอ่ะไม่มีเต้นแล้ว จบโอ้ตายแล้วอ่ะชีชามาว่าไม่ไล่ลู เคยดูแต่ TikTok แล้วมันก็เต้นกันอันนี้นี่มาเต้นกันจริงๆนะเป็นลานคุณผู้ชมดูดิ เป็นลานเต้นเป็นลานกิจกรรมเต้นเลยนะ คนเยอะมากหลายร้อยคนครับเมื่อกี้มารวมตัวเต้นกัน นี่ดิ มาไม่ทันนะเมื่อกี้ได้ยินเพลงว่าจะรีบมาแล้วแต่ก็ไม่ได้มา ใช่ไหมคุณผู้ชม คุณผู้ชมเมื่อกี้ลานเต้นมาไม่ทันนะได้ยินแต่เสียงใช่ไหมครับผู้ชม เมืองโบราณแชงกรีล่าโอ้ดีใจได้มานะครับชอบมาก ประตานมานี่ประตานหันหน้ามานี่ นี่ครับประตาน
ไปแล้ว
นี่รอบๆเมืองเวทีที่ไม่ใช่เวทีเรียกว่า อะไรเมื่อกี้ดิ
พี่ไปแล้วค่ะ
ไป เดี๋ยวเราจะเดินไปต่อนะครับที่ กงล้อ เมืองแชงกรีล่านะครับ นี่ทีมเราก็ไปกันแล้ว ไม่ต้องกลัวครับวันนี้ วันนี้มาจะเต็มมาทั้งกล้อง Handycam ทั้งกล้องมือถือทั้งกล้อง อินซ่าเยอะแยะเมมิก เยอะแยะไม่ต้องกลัวครับไม่ต้องกลัวเต็มเครื่องนี้เต็มปุ๊บเปลี่ยนเครื่องใหม่ถ่ายได้เลย รับรอง ไม่ขาดตอนแน่นอนครับประตาน แต่ประตานนะ แพ็คเต็มเลย <laughs> เดี๋ยวเราไปเป็นทีมกันนะครับไปดู เอ่อเมืองโบราณแชงกรีล่า นี่อะไรเขาขายกันอะไรอ่ะ
ไข่งงง
เออไปซื้อไปสักอันนึงอันกี่บาทไม่รู้ เขาบอกเอาไปที่บ้านนะพี่
ไข่อะไรอ่ะ
จามารี
เห็นมีแท้งน้ำก็เลยนึกว่า
อืม
ไข่น้ำอุ่นน้ำชา
อ๋อก็ต้องมีตากล้องต้องต้องจ้าง
เหมือนที่นู่นเลยอ่ะ
นี่นี่นี่
เอาไปแขวนหน้าบ้านเลย
เออไปแขวนหน้าบ้าน ถ้าจะดีนะ
เพราะว่าอะไร
เดี๋ยวเรียกเรียกกันไปกินเหล้าในร้าน
ว่าเห็นเห็นหน้าลุงขี้เมา
<laughs>
มันไม่ปิดนะมันแสบจมูก
อืม
เหม็นบุหรี่
อืม อันนี้ลงโคกกาแฟมาเนี่ยมันควันควันออก อ๋อใช่จริงๆเดี๋ยวโคกกาแฟนะเนี่ย
พี่เดชต้องขึ้นไปทำคอนเทนต์นะคะ
ใช่ไหม ครับ
พี่เดชต้องขึ้นไปทำคอนเทนต์ข้างบนนะ
ได้เลยครับ เนี่ย
ดูมองแล้วพี่เดช
นี่น้องมิ้นเราครับน้องมิ้นเราชวนไปทำ
คอนเทนต์
คอนเทนต์
ใช่ต้องไปหมุนสามรอบอ่า
หมุนเสาสามรอบ แต่นั้นดูก่อนนะครับ ว่าจะมีแรงเดินขึ้นบันไดร้อยห้าสิบขั้นหรือเปล่า
<laughs>
ถ้ามีแรงเดินขึ้นบันไดร้อยห้าสิบขั้นรับรองครับ หมุนร้อยรอบก็ไม่เป็นไร
นี่ค่ะอันนี้ก็คือระฆังทองตรงนี้เลย
นี่ฮะ ที่เราจะต้องขึ้นไป
นะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางด้านนู้นทางขึ้นอยู่ทางด้านนู้น
เนี่ยคุณผู้ชมนะระฆังทองนะครับ งานเห็นกำลังหมุนอยู่นะครับ ไป
รถมารถมา
รถมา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 
เรายืนอยู่เฉยๆให้เขาหลบเอง
อ่า ไปครับ เราเห็นระฆังทองแล้ว เดี๋ยวเราเดินกัน อ่าอันนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองแชงกรีล่าครับ ซึ่งเป็นเอ่อถ้าเป็นด้านนอกอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเจดีย์ใหญ่เลยนะครับ อันนี้เป็นเจดีย์จำลองในกลางเมือง แชงกรีล่านะครับ ถ้าเป็นข้างนอกจะใหญ่มาก นี่ อันนี้จะเป็น เอ่อรูปปั้นของชาวทิเบต กาแฟไม่หอมบุหรี่มัน มันดับกลิ่นหมด อ่าทุกคนนี่เรากำลังกำลังจะเดินขึ้นไปบน
เนี่ยทางเดินทางหลัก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 
เอ่อเส้นทางที่ยื่นไปบนยอดเขา เขาเรียกบนยอดเขาอะไรนะคุณมิ้น ยอดเขาแชงกรีล่าใช่ไหม
อะไรนะคะ
ยอดเขาแชงกรีล่า
ใช่ค่ะ เป็นวัดภูเขาทองอ่า
เป็นเออวัดภูเขาทองที่เราจะต้องเดินขึ้นไปนะครับ แล้วก็จะไปหมุน ไปหมุน ไปหมุนอะไรเขาเรียกอะไร ไปหมุนหลักทอง
ระฆังทองค่ะ
ระฆังทองอะไม่มันต้องเรียกว่าระฆังทองที่เป็นเสาสูงๆยาวๆเขาบอกว่าถ้ามาที่แชงกรีล่าแล้ว จะต้องหมุนนะครับ ขึ้นไปต้องหมุน
ไม่งั้นเดี๋ยวมาเดี๋ยวขึ้นไม่ถึง
แล้วถ้าไม่หมุนถือว่ามาไม่ถึง ถ้าเดินขึ้นไปไม่ถึงก็ไม่ได้หมุนนะครับ <laughs> บอกไว้ก่อนเลยผู้ชม เดี๋ยวเราเราไปกันครับแบบ
นี่ค่ะเห็นละเห็นละเห็นละเห็นยอดละ
วันนี้คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เห็นไหมทุกคนเห็นเปล่าเดี๋ยวให้ดูเดี๋ยวแพนกล้องให้ดูอันนี้ครับทุกคนเห็นปะ เห็นกล้องไหมอ่ะ
ก็จะเห็น
เห็นไหมครับ เนี่ยกำลังหมุนเลยอ่ะเพราะคนน่าจะคนเยอะข้างบนนะครับ เห็นไหม ต้องคนเป็นร้อยนะถึงจะหมุนได้นะไม่งั้นหมุนไม่ขึ้นนะบอกไว้ก่อนนะผู้ชม เห็นไหมครับ มาแล้วต้องมาให้ถึงนี่ด้านล่างก็จะมีขายผลไม้ขายอะไรต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริเวณกิจกรรมแล้วก็เดินเที่ยวในบริเวณรอบๆนี้ได้ทั้งหมด
โอเคค่ะนี่ตรงนี้เราจะถ่ายจะถ่ายเห็นถึงยอดเขา แล้วก็เดี๋ยวเราขึ้นขึ้นบันไดด้านหน้าลูกค้าไปหน่อยจ้ะ แนะนำข้างหน้าหน่อยพาทำบันได
ชมเห็นไหมครับข้างบนภูเขาทอง นะครับทองจริงๆเนี่ยอันนี้
เอาอันนี้ใส่อาจารย์หน่อย
นะครับทุกคน ขึ้นยอดเขา ยอดภูเขาทองกันไปหมุนวงล้อระฆังทองนะครับที่ทุกคนมาจะต้องหมุนถ้ามาแล้วไม่หมุนถือว่ามาไม่ถึงเมืองแชงกรีล่านะครับ นี่เป็นทางขึ้นเนี่ยให้ดูเลย นะครับ เห็นไหมครับ ทุกคนมาแล้วต้องขึ้นใช่ไหมร้อยห้าสิบขั้นก็ต้องขึ้น เห็นไหมครับทุกคนมาแล้วต้องขึ้นลานกิจกรรมข้างล่าง เชิญครับเชิญเนี่ย ป้าตาลหอบแล้ว ร้อยห้าสิบขั้นจะถึงหรือเปล่าอ่าเดี๋ยวดูกันครับเนี่ยทุกคนต้องเดินขึ้นมานะครับ เชียร์เชียร์ เฮ้ไฮ เนี่ยสาวจีนก็ขึ้นมาเพื่อที่จะหมุนวงล้อกง ระฆังทองกันนะครับทุกคนขึ้นมาเยอะแยะมากมายเลย ครับ ก็จะมีเป็นขั้นขั้นชั้นชั้นในการพักเหนื่อยครับ เหนื่อยจริงๆถ้าใครไม่ได้ออกกำลังกายมานะครับแล้วก็ ถ้ามาในช่วงฤดูร้อนแล้วไม่หนาวนะบอกได้เลย ขี้แตกอะไรครับขี้แตก เนี่ยดูป้าตาลนะใจออกแล้วมาดูนี่ทุกคน นี่ดู เดี๋ยวถ่ายวิดีโอเก็บไปเลยป้าตาล ป้าตาลใช้ออกซิเจนแล้ว เมื่อก่อนเมื่อก่อนพี่เดชเป็นไปจางเจียเจี้ยทับแย่เลยตอนนี้ป้าตาลเป็นเองใช่ไหม อ่า ครับ ดูใจลึกๆอากาศเย็นไม่เท่าไหร่ นะ แย่เลย เห็นไหมครับ บอกเลยว่ามันขึ้นเขาอะมันค่อนข้างจะ ไม่ค่อนข้างละเดินขึ้นเขานี่เหนื่อยมากบอกได้เลยคุณผู้ชม แต่ถ้ายังไม่มีช่องพักไม่มีที่พักนะครับ หอบ หอบเป็นงูเห่าเลยข้างหลังนะครับ ดีพี่เดชช่วงสองเดือนที่ผ่านมาออกกำลังค่อนข้างจะเยอะครับก็เลยไม่เป็นไร สบายสบายได้ อย่างหลังจากก่อนนั้นไปที่จางเจียเจี้ยมาทีโอ้โหเดิน ไปเมืองฟูหลงเจิ้นแทบตายเดินลงมาได้ครับเดินขึ้นเขานู่นเหนื่อยมากหอบแหก งูตรงอะไรงูเห่าสิบตัวก็ไม่พอครับหอบ ครับเดี๋ยวเรารอให้ประตันหายเหนื่อยแป๊บเดี๋ยวขึ้นไปโอเคเดี๋ยวเจอกันใหม่เดี๋ยวค่อยๆ ขยับขึ้นไปเรื่อยๆครับ อ๋อเขาวัดจีนนี่เขาได้เลย อ๋อ
กล้องกล้อง
sorry
เราไปนอนเลย
อืมไป
ตรงนี้
ไม่สวย
ไปตรงระฆัง
เดินทางนั่นดีกว่าตอนนี้เป็นแค่เดินรอบวัดไงรอบ รอบองค์พระ ครับนี่เดินนี่ฮะอันนี้จะเป็นธง เป็นพยัญทิเบตทั้งหมดเลยรอบองค์พระนะ ครับคุณผู้ชม คนเยอะมากที่มาหมุนระฆังทองกันนะครับอยู่ข้างบนระฆังทอง มาถึงแล้วเมืองแชงกรีล่านะครับ เห็นปะ กำลังหมุนเลย หมุนสามรอบแล้วกับสวดมนต์หนึ่งพันสามร้อยหรือหนึ่งพันห้าร้อยจบก็ไม่รู้นะครับ นะคุณผู้ชม เอาคุณผู้ชมเดี๋ยวมารอคิว รอคิวจับเชือกเพื่อที่จะหมุนระฆังทองกันนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงคิวไม่ใช่ไม่ถึงคิวหรอกมันต้องรอช่องว่างรอจังหวะนะครับ อันนี้ เห็นไหม นี่ ได้พอดีไปมาแล้วครับได้พอดีเลยจังหวะนะครับในการจับนะ สามรอบนะครับต้องเดินหมุน ไม่ได้ในประตาน ต้องเดินดึงต้องดึง ต้องออกแรงดึงถ้าไม่ดึงมันไม่มา ครับนี่ก็ช่วยกันและช่วยกันออกแรงดึงครับสองคน อืมต้องออกแรงดึง สามรอบนะครับผู้ชมสามรอบต้องให้ต้องเอาให้ได้ เราเนี่ยครบหนึ่งรอบแล้ว โอ้หนักมากผู้ชมบอกเลย แข็งมาก ต้องออกแรงดึงจริงๆนะไม่ดึงมันมันไม่หมุนนะ นะ หนึ่งรอบครับผ่านไป นะผู้ชม ดูป้าตาล เออโอ้โห โอ้ออกแรงดึงหนักมาก แต่เขาไม่ดึงกันน่ะต้องช่วยกันดึงดิ เห็นไหม นี่รอบครึ่งแล้วครับ ใกล้แล้วใกล้แล้ว เห็นไหมระฆังเงาข้างบน เห็นไหมผู้ชมดูดิ ระฆังจะหมุนตามเรา รอบที่สอง รอบที่สองแล้ว หนักมาก เหนื่อยมาก นะครับผู้ชม ไงเลย โอ้รอบนี้ไม่ค่อยหนักครับรอบนี้เบาคนช่วยกันดึงเยอะ นะ เห็นไหมระฆัง เริ่มอืด เริ่มอืดแล้วก็ไม่ช่วยดึงอ่ะถ้าดึงมันก็จะไม่อืด แต่ครบสามรอบแล้ว ความสำเร็จอยู่ที่ไหนความสำเร็จก็ต้องอยู่ที่นั่นครับ <laughs> ไปครบแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวสามรอบ รอบจะครบแล้วครับจะครบแล้วสามรอบแล้ว ถือว่ามาได้ถึงเมืองแชงกรีล่าเรียบร้อยโอเคปล่อยให้หนึ่งข้าว สาธุสาธุ สาธุ เอาไป โอ้ยเหนื่อยมากครับผู้ชมเห็นไหมครับ วนสามรอบ อืม เนี่ยประตาน เหนื่อยมากแล้วก็มันก็หนักครับไม่ใช่ไม่หนักนะถ้าไม่ไม่ออกแรงดึงรับรับรองได้เลยว่าระฆังเนี่ยมันไม่หมุนนะเห็นไหม ต้องช่วยกันออกแรงดึงออกแรงหมุนนะครับ เหนื่อยจริงๆนะคนต้องคอยรอคิวรอจังหวะกันนะเพราะมันมีเชือกให้จับแล้วก็ดึงนะครับ สามจบเรียบร้อยถือว่าเราได้ พิชิต การสวดมนต์แล้ว หนึ่งพันห้าร้อย จบเรียบร้อย โอเค ครับเดี๋ยวเจอกันใหม่